สวัสดีครับผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์ครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันพิเศษพิเศษอีกหนึ่งวันของเราทีแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะถ่ายคลิปนะครับแต่ทีนี้ได้ถ่ายคลิปเพราะมีคอนเทนต์ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าวันนี้เป็นวันหนึ่งนะครับที่เรามาซ้อม Revo นะครับเพราะว่าหลายๆคนคงรู้ไปแล้วว่าผมเนี่ยลงแข่ง Revo One Make Race นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเขาก็มีการรวมตัวในการซ้อมกันนะครับเราอยู่ที่สนามของ Thailand Circuit ครับอยู่นครชัยศรีนะครับใกล้ๆกับเบนซ์โชคพอยต์เลยวันนี้เราก็เลยมาซ้อมกันนะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นเราก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้ครับใครที่กำลังดูผมอยู่นะครับแล้วก็ติดตามผมในเรื่องของการแข่งขันรถนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจฝากเชียร์ด้วยนะครับต้องบอกเลย skill ผมเนี่ยติดลบมากๆไปที่ไหนก็ขับรถลงข้างทางไปไหนก็เกิดอุบัติเหตุตลอดเวลาช่วยเชียร์ด้วยแล้วกันผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามทำให้ดีขึ้นนะครับยังไงก็ฝากติดตามชมด้วย คอนเทนต์อีกแล้วครับ <laughs> นี่ครับที่คนเขาอาจจะไม่หมุนกันเยอะหรืออาจจะหมุนแต่ไม่หมุนขนาดนี้เราหมุนมาอย่างลึกครับเติมเข้าโค้งตรงนู้นพี่เขาบอกแล้วว่าให้เบาอีกอย่าเพิ่งเติมผมผิดพลาดตรงไหนพี่
เนี่ยแล้วใจมันได้
ใจมันเกิน
ใจมันเกินใจเกินรถไปหน่อย
จริงๆตอนหัดขับหรือว่าจะขับรถแข่งอ่ะจริงๆเราต้องแบบควบคุมสติอารมณ์ได้ดีกว่านี้ใช่ไหมพี่
สติอารมณ์ดีแล้วแต่เมื่อกี้มันแค่อาจจะผิดวิธีตอนเดินคันเร่งหน่อย
นี่หนักหน่วงครับพี่
อันนี้เหรอถ้าเป็นกำแพงก็หนัก แต่มันเป็นหญ้าที่เลยได้อยู่
อันนี้ก็ยกดี
รอบบ่ายไม่ลงหญ้าแล้ว
ครับ
อันนี้เรียกว่าตอนเปิด
แล้วจะแก้ยังไงพี่ปัญหาเลย
เดี๋ยวกลับไปดู setup รถแล้วก็เดี๋ยวคนก็ up ขึ้นมาอีกอะไรเมื่อกี้เอา lap ลองก่อน
เพราะเนี่ยผมยังมองไม่เห็นภาพนะว่าผมจะต้องแก้ตัวเองตรงไหน
อาจจะเป็นจังหวะเขาเรียกว่าจังหวะที่เบรกเลี้ยวเร่งต้องทำให้มัน match กัน ตอนนี้ตอนเบรก overspeed ไปหน่อย
ครับ
แล้วก็ตอนเร่งก็ผิดจังหวะไปหน่อยอยากรีบเร่งมันก็เลย
ทุกอย่างเร็วไปหมดเลย
ทุกอย่างเร็วไปหมดใช่ต้องช้ากว่านี้ step หนึ่งด้วยความที่รถมันเป็น Revo torque มันเยอะอยู่แล้วตอนแรกต้องแบบรอแป๊บนึงแล้วค่อยเดิน
รถมันแรงนี่ผมจะบอกว่า Revo แรงน้ำมันผมใช้ PTT ก็แรงมาก
A few moments later.
ตกแอ่ง
ขึ้นได้แล้วพี่
เรียบร้อยครับขึ้นได้แล้วครับ
นี่พี่ถึงเสาแล้ว
รถสไลด์พี่ออสแวนการ์ดครับสไลด์ขึ้นมาทีแรกเอารถเบนซ์ลากก่อนรอบแรกเบนซ์ลงไปติด ใช่พี่
ลงมา
เดี๋ยวไม่ได้คอนเทนต์ แล้วก็ลงไปอีกรอบนึงไม่ได้อีกนี่ผมเจอกันไม่ได้เลยอ่ะเจอพวกเบนซ์เจอรวมตัวกันทีไรไม่ได้เลยอ่ะ
วันนั้นก็ฟอร์จูเนอร์วะ
ใช่แต่ไปแข่งเบนซ์ไม่ไปโอเคนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือพี่น้ำครับ แล้วก็เป็น instructor ตอนที่ผมเรียน Racing School
Advance
Advance
ครับ
เจอกันนะครับ
ครับ
แล้วก็คุยกันไปคุยกันมาพี่เขาลงแข่งด้วย
ใช่แล้ว จริงๆตั้งแต่ตอน Racing School ชวนพี่เอ็มแข่งด้วย
ครับ
ใช่
แต่จริงๆแล้วของพี่เขาเนี่ยบอกเลยลงสนามแรกก็ได้ถ้วยเลย
ที่สี่นี่ขิงเบา
ไม่ธรรมดา แล้ววันนี้เรามาซ้อมอยู่ที่สนามนครชัยศรีเป็นยังไงบ้างพี่สนามนี้
ครับ ครั้งแรกเหมือนกันสำหรับรถกระบะที่วิ่งที่นี่ครับ
ครับ ครับ
ก็แอบใช้รถพี่เอ็มซ้อมเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ก็เวลาก็ผมว่าน่าพอใจนะ
เท่าไหร่พี่
47
47
ลงไป 4 รอบ
ลงไป4รอบได้ 47 เราอยู่
ครับ
49 ในมุมมองของพี่ดีกว่า อย่างของผมอะคือถือว่าเป็นหน้าใหม่เนาะคือมันจะต้องปรับปรุงนานไหมต้องพัฒนาตัวเองนานไหมกว่าที่สามารถเกาะกลุ่มพี่ได้ เพราะว่าอันเนี้ยเผื่อใครที่แบบเป็นหน้าใหม่หรืออยากที่จะลงแข่งอะไรเงี้ย
ครับผมมาได้ไปนั่งกับพี่เอ็มด้วยก็ได้รู้ว่าการขับขี่เป็นยังไง
ครับ
แล้วก็ความพัฒนาที่ขึ้นมาจากตั้งแต่เรียน Racing School เป็นยังไงบ้าง
ครับ
พี่เอ็มจะเห็นเลยว่าแรกที่ผมพูดคือพี่ต้องสร้างความคุ้นชินก่อนว่าร่างกายเราเนี่ยการเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ให้มันเป็น pattern ที่แบบเราไม่ต้องนึกเลยว่าต้องทำยังไง
เราไม่ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยตรงนี้ต้องเกียร์อะไร
เออไม่
เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ตรงไหนให้มันเหมือนแบบเป็นเนื้อเดียวกับเราไปเลย
muscle memory
ผมได้ยินนักแข่งพูดกันบ่อย muscle memory ก็คือให้กล้ามเนื้อมันจดจำ
ใช่ ถูกต้อง
ไอ้แบบนั้นน่ะมันต้องใช้เวลานานแค่ไหน ถ้าเกิดจากคนที่แบบไม่มีพื้นฐานอย่างผมเลย อย่างผมเนี่ยเกียร์ธรรมดาก็ขับน้อยอะไรเงี้ย
มันอยู่ที่ว่าความบ่อยต่อการที่ได้จับมันมากกว่า
ครับ
พี่บางคนขับรถเกียร์ธรรมดาทุกวันอ่ะแต่ว่าไม่ได้ฝึกวิธีการขับแข่งจริง ๆ ก็ขับไม่ได้ แต่บางคนเขาเรียกว่ามีพรสวรรค์แล้วกันจับปุ๊บผมว่าไม่เกินเดือน 2 เดือนเขาสามารถขับแบบพวกเราได้เลยก็มี ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าคนที่ไม่ได้ครับไม่ต้องไปท้อก็คือสมัครเข้ามาเรียน
สมัครเข้ามาเรียนได้
Toyota Gazoo Racing Academy นะครับก็ดีไหมพี่
ดีนะ คือเอาจริงๆแล้วอ่ะอย่างที่บอกไปว่าจริง ๆ ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าตัวผมเองอ่ะได้ทุกอย่างครบจากโรงเรียนมาหมดแล้ว
ครับ
เหลือแค่ตัวเราเอง มันไม่มีอะไรเยอะเลยอ่ะจริง ๆแล้วอ่ะ
สร้างความคุ้นชิน
คือแบบว่าเรื่องระยะเบรกจุดเลี้ยว การเบรกในน้ำหนักต่างๆ คือคุณครูได้สอนหมด instructor ได้สอนหมดเหลือแค่เราทำยังไงก็ได้ให้ปรับตัวเราจนเหมาะสมได้
หา limit รถหา limit ตัวเองใช่ไหมว่า limit เราเนี่ยสามารถควบคุมรถคันนี้ได้ดีแค่ไหน อันนี้ผมว่ามันน่าจะเร็วที่สุด
Revo เนี่ยข้อดีคือเป็น one make race
ใช่ครับ
ทางตรงเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าหนีกันไม่ได้
ไปไหนไม่ได้หรอก
ใช่ แต่สุดท้ายเราก็จะมาแรงกันที่ตรงโค้ง ตอนเข้าโค้งตอนเบรกตอนเติมโค้งอะไรอย่างงี้ จริง ๆ มันเป็นกีฬาที่สนุกมากสำหรับสนามที่นี่พี่คิดว่าความยากง่ายอยู่ในระดับไหน
ที่นี่เหรอที่นี่จริงๆแล้วต้องบอกว่าที่ได้ยินนักแข่งที่เขามากันนะครับมี run off area ที่ค่อนข้างเยอะ
ก็คือสามารถออกได้
ตอนที่หลุดตอนที่ไรอะความปลอดภัยมันค่อนข้างมี
จริงแต่ว่าผมหลุดไปไกลมาก
มีโค้งหลาย speed หลายมุมให้ลองอีก
ข้อดีคือมันมีโค้งเยอะ อย่างที่บอกไปว่าการแข่งขันรูปแบบนี้แพ้ชนะอยู่ในโค้ง
ถูกต้อง
พอที่เนี่ยโค้งเยอะเราก็ได้ซ้อมโค้งเยอะที่สนามเนี่ยเขามีเขียนที่หน้าประตูสนามเลย ว่าชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่ใครอยากเป็นนักแข่งก็ลองมาซ้อมได้ค่าซ้อมไม่แพงคันหนึ่ง2,500ประมาณนั้นก็สามารถเอารถตัวเองที่แบบมี roll bar มีอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะมาซ้อมลองได้นะครับสำหรับใครติดตามพี่น้ำติดตามที่ไหนพี่
ก็ Facebook ครับเทพบดินทร์สารทัดคาครับ หรือว่าฝากทีมแข่งขันด้วยแล้วกันครับ Dexter Train Racing Team ครับทั้งปีเลยเดี๋ยวแข่งกับพี่เอ็มด้วยกัน
ครับผมก็ฝากติดตามพี่น้ำด้วยแล้วก็ฝากเชียร์ผมด้วยฝากเชียร์เราสองคนด้วยเดี๋ยวไปคุย
กันเอง
ใช่ตอนนี้เชียร์กันเองพี่เขาแข่งด้วยคือการแข่งขันกีฬาเนี้ยข้อดีอย่างหนึ่งคืออะไรป่ะทุกคนในสนามอ่ะเจอหน้ากันมีแต่แบบว่าทำยังไงก็ได้ให้เราอะเร็ว
คุยอย่างนี้เป็นเพื่อนกันนะพอลงสนามปุ๊บ
ลืมหน้ากันไปแล้ว
ลืมหน้าเลย
โอเคขอบคุณมากครับพี่น้ำครับฝนตกหนักมากนี่ครับแล้วก็น้องชายผมอีกหนึ่งคนนะครับที่ผมแข่งก่อนทีแรกปีหนึ่ง
ครับ
แล้วปีต่อไปปอนก็มาลงต่อแล้วปีนี้กลับมาอีกนะครับ
เพราะพี่แหละ
<laughs> ชวนกันไปชวนกันมาก็เลยต้องมาลงด้วยกันสนามนี้ที่เรามาซ้อมกันวันนี้เป็นไงบ้าง
ผมว่าขับสนุกแต่ track ค่อนข้างลื่นถ้าคนเคยขับก็น่าจะพอเข้าใจ
ครับ
แล้วก็กินยางด้วย
แสดงว่าไม่แปลกที่พี่หมุนลงไปมันลื่นนี่คือปกติ
พี่รู้สึกไหมว่ามันลื่นกว่าที่พี่ขับ
รู้สึกยิ่งกว่าบางแสนอีก
ใช่
บางแสนยังมีความรู้สึกว่าเรายังเติมได้มากกว่านี้
คือที่เนี่ยมันเขาเรียกว่าค่อนข้างมันมีการพังของถนนมีการพังของเป็กข้างๆมันก็จะมีดินเป็นก้อนปูนเลย
เราวิ่งกลางสนาม
อยู่กลางสนามเลยบางทีถ้ามีคนเหยียบมันก็จะแตกแล้วก็จะเป็นฝุ่น
ก็ยิ่งลื่น
มันก็จะทำใช่มันก็อยู่ตามโค้งจังหวะที่เราออกโค้งพอดี
แล้วทีนี้ตะกี้วิ่งเวลาเท่าไหร่
นาที 46 ครับ
อยู่ไล่ๆกัน 44 45 46
ครับ
47 49
จริงๆ
เรานี่ห่างมากเลย
ถ้าใคร 44 45 นี่ถือว่าเร็วมากนะต้องบอกอย่างนี้
สนามนี้ใช่ไหมแล้วทำไมปอนถึงเลือกมาเล่นรถ Revo ตัวนี้ถ้าไม่นับที่พี่ชวนนะ
จริงๆหัวรถขับหลังมันต้องมีความละเอียดในการขับนะ
ครับ
โอเวอร์ได้ง่ายมากกว่ารถที่เป็นขับเคลื่อนล้อหน้า
คือขับยากกว่า
ถ้าเทียบว่าเป็นความแรงเท่ากันนะไม่นับว่าแบบโหเอาติดที่เขาแรงเลยอย่างเงี้ยซึ่งขับหลังถ้าเราโอเวอร์ก็หมุนซึ่งมันต้องแบบหาความเนียนของเราให้ได้
แล้วจังหวะเปลี่ยนเกียร์อะไรต่างๆด้วยใช่ป่ะคือจะบอกว่าต่อให้คนเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่ก็ยังต้องซ้อมอยู่บ่อยๆเพราะทุกครั้งที่ซ้อมเราก็จะได้อะไรที่มันแปลกใหม่ขึ้นมาได้เวลาที่ดีขึ้นอะไรอย่างงี้แล้ววันนี้ตอนนี้ฝนตกสนามฝนลงไปแล้วเป็นไงบ้าง
ปกติก็ลื่นอ่ะพอฝนตกคือลื่นมากต้องบอกอย่างนี้ระยะเบรกเราก็อาจจะต้องเบรกก่อนหรือขับมาก็เขาเรียกว่าเราขับเพื่ออยากรู้อาการรถละกันว่าถ้ามันเกิดแบบนี้เราจะแก้แบบไหนนู่นนี่นั่น
ต้องบอกเพื่อนๆว่าจริงๆแล้วอ่ะเหมือนอย่างผมอ่ะอย่าไปซีเรียสถ้าคิดว่าจะมาแข่งแล้วไม่ต้องคิดว่าแบบเฮ้ยแม่งแข่ง2-3สนามจะต้องเป็นที่1อย่างเดียวก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็มีโอกาสขึ้นไปได้เรื่อยๆตามลำดับอะไรอย่างงี้
มันไม่มีใครสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกหรอกสำหรับผมนะเพราะยิ่งในวงการนี้ด้วยมันมีอะไรมากกว่าการขับเป็นเรื่องของรถเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อม
และ connection อ่ะจะบอกว่าพอเวลาเรารู้จักพี่ทุกคนแล้วเนาะแม่งยิ่งสนุก
ใช่
ยิ่งแบบมาซ้อมกันก็เหมือนมาเที่ยวมาเล่นมาผ่อนคลาย
การขับรถมันคือการออกกำลังกายนะ
เผาผลาญเพราะว่าเหงื่อออกท่วมมาก ได้บริหารสมาธิ
ใช่
นะครับแล้วก็จริงๆอ่ะอย่างตอนเราไปโกคาร์ทโอ้โหโกคาร์ทนี่แขน
เหนื่อยกว่านี้อีก
ใช่เหนื่อยมากก็คือเราก็ได้ผลพวงก็คือเราต้องไปเล่นโกคาร์ทด้วย
ถูก
ผลพวงเราต้องเล่นเกมด้วย จากที่เราไม่เล่นเกมก็ต้องเล่นเกม เรามีซิมด้วยเพื่อแบบไว้ซ้อม
ไว้จำลองก็เรียกว่าจำลอง เพราะว่า simulator เนี่ย
ครับ
ค่อนข้างเหมือนมากๆแล้วกัน
แล้วก็ประหยัดทรัพยากรในการมาซ้อมซ้อมหนึ่งครั้งค่าใช้จ่ายรวมๆก็เกือบหมื่น
ใช่ ถ้ารวมยางรวมอะไรก็ทะลุอะ
ใช่น้ำมันถ้ามีทีม service แบบเต็มที่เลยเป็นหมื่นใช่นะครับซิมก็ช่วยได้โอเคก็สำหรับวันนี้ใครจะติดตามปอนติดตามที่ไหนเผื่อติดตามผลงานการแข่งขัน
โอ้โห 20,000ต้องมี ก็ เป็น TikTok ก็ได้ครับปอนเว้นวรรคอยู่นนท์ภาษาไทยเลยง่ายๆ ที่เหลือก็ถ้าอยากสนใจก็นี่ครับกมลกันยาง
โอเค เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางแม็กช่วงล่างทุกอย่างมีครบที่ปอนครับแล้วก็เชียร์พวกเราด้วยนะครับในการแข่งขันก็ฝากด้วยกับ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
Toyota One Make Race ครับงั้นเดี๋ยวไปเจอท่านต่อไปกันไปดูกันว่าท่านต่อไปรู้สึกยังไงและแข่งแล้วเป็นไงบ้าง
ครับผม
นี่ครับแล้วตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ของผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครั้งแรกเลยที่ผมลงสนาม circuit กับรถรีโวเนี่ยก็มีพี่ออสเป็นคนพาผมไป
ครับ ใช่ เมื่อ
3 ปี
ใช่
ใช่จริงๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าดีกรีพี่ออสคือแชมป์โตต้า One Make Race
ยังไม่เคยได้แชมป์ดีกว่าครับ
อ๋อมันมีแต่แบบเราได้ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งแล้วพลาด
มีแต่แบบ แต่ไม่เคยได้แชมป์แล้วรถพังจอด
โอ้ยแต่จริงๆพี่เขาได้ที่หนึ่งเกือบทุกสนามนะแล้วจะมีอุบัติเหตุ
ใช่ครับ ต้องมีอุบิเหตุทุกครั้ง
ที่
ผมยังไม่เคยได้แชมป์รายการใดสักรายการเลยครับ
เหมือนมีอาถรรพ์หรือเปล่าเราไปทำให้คนอื่นเขาได้แชมป์เพราะว่าพี่ออสจริงๆเบื้องหลังก็คือเป็นทีม service
ใช่
ให้กับรถหลายๆคันแชมป์หลายๆคนเลย
ใช่ครับ เป็นแชมป์มาหลายคนแล้วครับ
แต่เราไม่ได้
ครับเราไม่ได้ เราไม่เคยได้แชมป์
จะแก้เกมไงพี่
สงสัยต้องไปพึ่งดวงนะครับ ตอนนี้
ไปบนใช่ไหม หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย
<laughs> ต้องบนบวชสัก3 พรรษา
<laughs> จริงๆพี่ออสแข่งขันในหลายๆรายการมากๆนะครับตั้งแต่ที่เป็นรถเก๋ง
ครับ ผมเริ่มแข่งตอนแรกเลยนะครับรายการ
ครับ
3K ยุคนั้นครับ ครับ ใช้ Vios ตัว Gen 2 ครับ 10 ปีที่แล้ว
โอ้10 ปีแล้วอันนี้คือเริ่มต้นเลยครับพี่
ครับ เริ่มต้นเลยครับตอน
จากที่แรกพี่ทำอะไรก่อน
เป็นช่าง service
เป็นช่างอย่างเดียว
เป็นช่างซ่อมรถยนต์ เป็นช่าง service รถแข่ง
แล้วใครเป็นคนชักชวนเข้าวงการการแข่งขันพี่
พี่ไตครับ ไตธนิตฉิมตะวันครับ
ครับ
รู้สึกอยากแข่งว่ะ อยากลอง พี่ไตเลยบอกว่าออสไปหารถมาคันหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวพี่สอน
ก็เลยเริ่มจากวีออส
เริ่มจาก Vios ครับ Gen 2 ตอนนั้นไปซ้อมที่พีระวันหนึ่งอีกวันหนึ่งก็แข่งเลย
ครับ แข่งเลยโอ้ยงั้นก็ปรับปรับคล้ายๆผมเลย
ตอนนั้นยุคนั้นไปเจอที่เขาแข่งอยู่แล้วมีนันซ่า
พี่นันมาแข่งรีโวกับเราด้วย
นี่เขาแข่งอยู่แล้วครับ แล้วก็เป็นแบบขับตามเขาเฮ้ยทำไมเราไปไม่ได้เขาไปได้
อ๋อ อาการเหมือนผมแรกๆไหม
ใช่ใช่เหมือนเอ็ม
หรือผมยิ่งกว่า
เหมือนเอ็มตอนนี้ พอตอนแข่งวิ่ง1 นาที 20 โอ้โหตอนนั้นคือเร็วมากเลยพี่
อยู่ลำดับที่เท่าไหร่
ที่2ในรุ่น car club
แข่งครั้งแรกก็ที่2เลย
แข่งครั้งแรกที่2แล้วอีกขับหนึ่งก็ที่4ได้ 2ถ้วยวันนั้นดีใจมากกลับบ้านครับโอ้โหแบบมีความสุขมากเลย happy
ครับ โอ้โห เนี่ยอย่างเงี้ยจะมีสักกี่คนพี่ที่เริ่มต้นเสร็จปุ๊บเนี่ยซ้อมสนามหนึ่งแล้วแข่งจริงก็ได้เลยอ่ะ
แต่ ผมไม่เหมือนเอ็มไงผมไปรายการเล็กก่อนแต่ว่าอย่างเอ็มมาใน One Make Race ก็คือรายการที่แบบทุกอย่างเท่ากันรถเท่ากันคือวัดฝีมือนักแข่งอย่างเดียวเลยครับทีนี้ครับ
แล้วที่เหลือก็คือนักแข่งล้วน
ใช่นักแข่งแล้วช่างส่วนหนึ่งที่จะช่วยเซ็ตรถให้กับเราครับแข่งมาเรื่อยๆก็ไปรายการทูคะแนนเก็บอยู่ที่1
ๆครับ โอ้โ
แต่รายการทูเสิร์ตเกนสนามสุดท้ายไม่มีแข่ง
ติด อ๋อก็เลยจบแทนที่อีกสนามสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดพี่แข่งพี่ได้แชมป์
ก็ คือคะแนนนำอยู่ก็
อันนี้รายการปิด
รายการปิด
โอ้โหที่แรกเลยอ่ะผมลงไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ห้าวหาญก็กดอย่างเดียวเลย
ครับ
ก็หมุนสไลด์ไปอย่างไกลเสร็จปุ๊บมาได้พี่ออสคอยมาบอกว่าเวลาถ้าเกิดอย่างนี้ให้แก้อย่างนี้ก็กลายเป็นว่าผมอาการหมุนนะไม่ได้หายนะมาหมุนตอนฝนตกอีกทีนึง
ครับ อ่า ครับ
แต่เราก็สามารถที่จะแบบประคองรถได้ไม่ให้หมุนได้ทุกรอบอ่ะเพราะไม่งั้นเราก็จะหมุนตลอดเฮ้ยแล้วจริงๆคือค่าเสียหายหรือว่าค่าใช้จ่ายของการแข่งขันรถรุ่นนี้ถือว่าน้อยนะ
ครับ น้อยครับเพราะว่า
ผ้าเบรกสนามหนึ่งไม่หมด
ไม่หมด
ยางใช้สนามครึ่งได้
ยางถ้าเรา ไม่ซ้อมก็ไม่หมด
<laughs> ใช่
ถูกป่ะครับ
ก็ยางชุดหนึ่งแล้วก็ยางซ้อมได้อีกหน่อย
อ่า ใช่
นะครับก็ยังถือว่าใช้ได้เยอะพวกของเหลวอะไรต่างๆก็คือตามปกติอยู่แล้ว safe ประหยัดแล้วก็อะไรต่างๆเราสามารถใช้อะไรของโตโยต้าปกติได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเสียหายน้อยนะเอาจริง
ใช่แล้วก็เช่ารถก็ไม่แพงด้วย 150,000ได้รถทั้งคันแล้วมาวิ่งทั้งปีอะครับ5
ใช่ <laughs> วิ่งทั้งปี
สนามคุ้มมาก
ใช่ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเผื่อใครสนใจก็ลองติดต่อได้นะครับทาง
ครับ ครับ
Toyota Gazoo Racing Thailand นะครับโอเคก็ขอบคุณพี่ออสมากสำหรับใครติดตามพี่ออสเผื่ออยากที่จะแบบให้พี่ออส
ครับผมได้ครับ ครับครับ
service รถนะครับหรือว่าอยากให้พี่ออสแนะนำในเรื่องของการแข่งขันสามารถติดตามพี่ออสได้ที่ไหนครับ
ครับ ครับ ครับเพจอูครับแวนการ์ดกาลาดครับ
โอเค
ครับ search Google ขึ้นเลยครับผมแล้วก็หรือ
ฮะ
Facebook ออสแวนการ์ดครับ
ครับผม
ครับหรือเบอร์โทร
ครับ
0892356206 ครับผม
นะครับบอกเลยว่าดูแลรถจนปั้นนักแข่งเป็นแชมป์ได้หลายคันแล้วนะครับอยากปรึกษาเรื่องการแข่งขันหรือว่าอยากให้
ครับ
service รถนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับโอเคขอบคุณครับพี่ออส
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กับนักแข่งหน้าหล่อครับพี่ชายผมอีกหนึ่งคนพี่ทอมมี่นั่นเองเพิ่งกลับมาจากการซ้อมและต้องบอกเลยว่าตอนนี้ฝนตกซ้อมแบบ drift เลยเดี๋ยวไปคุยกับเขากันว่าเขาซ้อมแล้วเขาเป็นไงบ้างตอนนี้เราอยู่กับพี่ทอมแล้วสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
จริงๆผมอยู่กับพี่ทอมมา3 ปีนะ
3 ปี3 ปี
เราเป็นคนชักชวนพี่ทอมมาในวงการของ Toyota One Make Race
ถูกต้องตั้งแต่เมื่อ3 ปีที่แล้วเนอะ
ใช่แล้วเมื่อก่อนพี่ทอมก็เป็นนักแข่งอยู่แล้ว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แข่งอะไรมาก่อนพี่เริ่มต้นเลย
ต้องบอกว่าตอน7 ขวบตอนนั้นเป็นแข่งเอาเล่นเล่นหยอกหยอกหยอก
เฮ้ยแต่พี่เห็นพี่บอกแข่งตั้งแต่เด็กจริงๆไม่ใช่เหรอ
รถยนต์เหรอ
ถ้าเริ่มต้นเลยโกคาร์ทอะไรก่อนเลยป่ะ
จริงๆไม่ไม่ไม่พี่มาจับรถใหญ่เลยแต่ว่ามาจับเมื่อตอนที่โตหน่อยแล้วครับแต่ว่าตอนนั้นเริ่มต้นด้วยเป็นรถซีดานก่อนเป็นรถ
ครับ
แน่นอนนะ
พูดได้
พูดได้เนาะ Honda
เริ่มต้นจาก Honda อะไร
Honda ก่อน Honda Racing Face ตอนนั้นใช้3ประตู Civic 3ประตู
3 ดอ
ใช่ครับ
นะครับตอนนั้นอายุเท่าไหร่พี่ที่เริ่มต้นเลย
โอ้โหตอนนั้นประมาณสักโตแล้วนะ
โตแล้ว
โตแล้วนะประมาณ20 กว่า
อ๋อ 20 กว่าตอนนี้ก็ผ่านไปมาสัก20
20 กว่าใช่ครับ
กว่าปี
ไม่ถึงครับผมตอนนี้18เอ๊ะทำไมอายุมันลดลงวะ
โอเคก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นมานานแล้ว
ใช่แล้ว
พอ Honda 3 ดอ
ครับ
ทีนี้มาถามดีกว่าสนามนี้เป็นยังไงบ้างที่ซ้อมสนามนี้
สนามนี้สนุกมาก
ครับ
จริงๆแล้วสนามนี้เราชอบนะเพราะรู้สึกว่าใช้พวงมาลัยเยอะจริงๆแล้วเนี่ยพอเป็นสนามที่นี่เรารู้สึกว่ามันได้ใช้แบบเทคนิคแล้วก็จริงๆความเร็วมันไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่ามันได้ฝึกได้ใช้
ครับ ครับ
skill ในการขับขี่
เพราะว่าการขับจริงๆของ circuit ก็คือขึ้นอยู่กับโค้ง
ถูกต้อง
อันนี้ก็ได้ใช้เต็มที่เลย
โอ้เต็มที่เลยเต็มที่เลย
พี่ทอมเคยมาที่นี่ไหม
ครั้งนี้ครั้งที่สอง
อ๋อมีประสบการณ์กับที่นี่แล้ววิ่งเวลาเท่าไหร่
ใช่ ครั้งหนึ่ง 1 นาที 46
โอ้โหดูดี46 47 45กันหมดเลยอ่ะ
เออเอ็มอะไร
โอ้ยผมไกลอ่ะ49อ่ะ
เฮ้ยโห
โอ้โห
ก็ใกล้เคียงแล้ว
ผมขับแค่ประมาณ 50% เอง กดคันเร่งน้อย
ต้องให้อาจารย์ เอาทิชชู่มาหยิบไปทิ้งหน่อยเขาบอกว่า49นี่ 50% โอ้โหไม่ธรรมดาว่ะใครอยากรู้ว่า M 100% เป็นยังไงดูได้มีภาพใช่ไหม
เมื่อเช้า 100% 1 นาที 46
ใช่
นะครับทีนี้เทคนิคของการขับที่เนี่ยพี่จริงๆแล้วเราต้องแบบว่าระวังเรื่องของอะไรเป็นพิเศษ
จริงๆที่นี่เราว่าต้องใช้ความใช้สติเพราะว่าเนื่องจากโค้งมันเยอะนะแล้วก็โค้งแต่ละอันเป็นโค้งต่อเนื่องแล้วก็รวมไปถึงบางโค้งเนี่ยเราหมายถึงว่าไม่ได้เห็นโค้งซะทีเดียวครับมันจะเป็นการซึมๆเข้าไปอ่ะ
ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง
ใช่ดังนั้นเราต้องจำลายสนามให้ได้เพราะว่าถ้าเราจำลายได้ปุ๊บเราจะรู้ว่าข้างหน้าเราควรจะใช้เกียร์อะไรเข้าโค้งแบบไหนนะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญสำหรับสนามนี้นะพี่ว่า
นี่คืออีกเรื่องหนึ่งเลยของการแข่งขัน circuit นอกเหนือจากเรื่องของสมาธิที่ผมพูดมาตั้งแต่ทีแรกเรื่องของความจำต้องดีด้วย
ถูกต้อง
เพราะว่าเวลาเราแข่งขันทุกๆสนามเนี่ยเรามีโอกาสซ้อมแค่ครั้งเดียวถ้าเราจำไม่ได้เนี่ยเราจะใส่เกียร์ไม่ถูกเบรกไม่ถูกไม่รู้จังหวะเบรก
เพราะว่ายิ่งถ้าเกิดสมมติเราจำได้สิ่งที่เดาได้เลยก็คือว่าเราจะรู้ว่าข้างหน้าเราทำอะไรแล้วเราจะยกคันเร่งน้อยเพราะเรารู้แล้วข้างหน้าเนี่ยตรงนี้ยังไม่ต้องเบรกขยับไปอีกนิดนึงเราถึงจะเบรกมันก็จะได้เปรียบกับคนอื่น
เหมือนที่พี่น้ำบอกตะกี้เขาเรียกว่า memory muscle
ถูกต้อง
ถ้าเกิดว่าร่างกายยังจำไม่ได้เนี่ยคือเราก็ต้องจำเองเราก็ต้องแบบคอยพะวงอยู่ตลอดว่าเฮ้ยโค้งนี้ต้องเบรกตรงไหนหาจุดเบรกก่อนเปลี่ยนเกียร์ใช้เกียร์อะไร
ใช่
ออกโค้งไหนออกตรงไหนถึงตรงไหนถึงจะกดคันเร่งได้
ใช่
อันเนี้ยถ้าเกิดว่าร่างกายมันสามารถจดจำได้แล้ว
มันก็จะเป็นธรรมชาติละ
หมดการพะวงเขาเปิดให้วิ่งทีครึ่งชั่วโมงใช่ไหมผมวิ่งรอบแรกรอบ2คือไม่ดีพอรอบ3รอบ4รอบ5มันเริ่มโอเคแล้วพอใกล้ๆจะหมดเวลาเฮ้ยดีแล้วๆกลับมาพักครึ่งชั่วโมงออกไปใหม่เหมือนเดิม
เวลามันจะลงมาเรื่อย
<laughs> เริ่มต้นใหม่ memory ไม่จำเลยวะ
เดี๋ยวแรมต่ำหรือเปล่าต้องไปเพิ่มแรมนะไปเพิ่ม
ต้องมีสมาธิให้มากขึ้น
มีสมาธิให้มาก
จริงๆกีฬานี้ก็คือขึ้นอยู่กับสมาธิแล้วก็การจำ
จริงๆมันหลายองค์ประกอบนะเพราะว่าอยู่ในรถเนี่ยเราก็ร้อนใช่ไหมมันก็ร่างกายด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าอย่างที่ทุกครั้งเราจะบอกเลยว่าร่างกายสำคัญเพราะว่าหนึ่งพอเรารู้ว่าการแข่งรถน่ะนอกจากทักษะในการขับขี่แล้วความจำอะไรต่างๆเนี่ยมันสำคัญพอเราขับรถแล้วอยู่ในความร้อนมากๆอะเอ็มสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเหงื่อมันออกเยอะ
สติมันหลุด
เราจะใช่มันจะต่ำลงต่ำลงต่ำลงดังนั้นเราต้องฝึกตรงนี้ให้ชินจริงๆไม่ใช่แค่แข่งรถหรอกรวมไปถึงกีฬาอื่นๆวิ่งเนี่ยน่าจะเป็นพื้นฐานและมาตรฐานที่สุดที่ได้ทั้งปอดได้ทั้งกายภาพของร่างกายแล้วก็การหายใจดังนั้นมันเอาไปทำอย่างอื่นได้ทำให้เราเหนื่อยยากขึ้นแล้วเราก็สามารถวิ่งได้นานขึ้น
ข้อนี้ก็สามารถฝึกไปกับการใช้งานหรือว่าการทำงานอื่นๆได้
ถูกต้อง
คือถ้าเรามีความอึดมากขึ้นเนี่ยคืออย่างน้อยเวลาเราทำงานอย่างอื่นเราก็สามารถทำได้ดีกว่าเดิม
ถูกต้อง
สามารถทนได้มากกว่าคนอื่น
ใช่
หรือว่า
อย่างที่ได้ยินเอ็มบอกมาว่าเอ็ม 2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างอึดอยู่พอสมควร
ผมพยายามซ้อมทุกวัน ซ้อม
ไม่ถึงรถ
ใช่พยายามซ้อมรถผมอยู่บ้านนี่ผมเอาหมวกกันน็อกมาใส่แล้วเข้าไปนั่งอยู่ในห้องน้ำให้มันอึด
ถึงว่าล่ะอยู่ในห้องน้ำเสียงดังเลย
ไม่ใช่
โอ้อาโออือ
นั่งให้มันร้อนเฉย
อ๋อจินตนาการลาย
เริ่มไปไกลแล้วเริ่มไปไกลแล้วเนี่ย
ได้เลยครับ
ใครตามพี่ทอมเผื่ออยากจะติดตามในเรื่องของการแข่งขัน
ก็
หรือว่าช่องทางอื่น
สนามหน้าเจอกันได้เลยภูเก็ตเอ็มไปด้วยอยู่แล้ว
ภูเก็ตผมไม่ได้ไป
โดเสียงอ่อยเลย
เซ็งมากเลยจริงอยากไปมากเลยแต่ทีนี้ติดภารกิจเหมือนกันนะครับก็พยายามจริงๆปีนี้จะพยายามลดภารกิจอื่นๆเพื่อมาทำการซ้อมแล้วก็แข่งขันให้มากขึ้น
นะครับ ครับ ปีนี้จะเห็นเอ็มเยอะขึ้นในการ
ใช่แล้วแล้วก็ตอนซ้อมตอนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันจะได้แบบว่าเอาความรู้มาแลกเปลี่ยนเผื่อเพื่อนๆเนี่ยที่สนใจอยากที่จะแข่งขันแบบพวกเรา
ถูกต้อง
นะครับจะได้มีข้อมูลในการแข่งขันต่อไป
ใช่
นะครับ
จริงๆของเราของพี่ก็ติดตามได้อยู่กับเอ็มตลอดครับดังนั้นไปสนามเจอเอ็มที่ไหนเจอพี่ทอมที่นั่นแน่นอน
Facebook ชื่ออะไรพี่
นิรุตสุจริตครับ NIRUTSUTCHARIT ครับฝากด้วยนะจ๊ะ
นะครับก็ติดตามพี่ทอมได้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะครับในสนามต่อๆไป
ถูกต้อง
มีอะไรก็ฝากติดตามด้วยใครอยากรู้อะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราจะพยายามหาข้อมูลมาให้นะครับโอเคขอบคุณครับพี่ทอม
ขอบคุณครับเอ็ม
ครับนี่ครับแล้วตอนนี้ครับผมอยู่กับนักแข่งอีกหนึ่งท่านนะครับที่เป็นหน้าใหม่ของ Revo
ใช่ครับหน้าใหม่
หน้าใหม่จริงกับพี่
ใหม่จริงเลยครับ
ผมเห็นตอนวิ่งไม่ใหม่นะ
รู้ก่อนแข่ง 3 วันก่อนมาแข่งสนามแรก
โอ้พอๆกัน
พอๆ
แต่จริงๆแล้วพี่นันเนี่ยก็คือเคยแข่งรถมาก่อน
เคยแข่งมาก่อนครับ
ครับแข่งรายการอะไรมาพี่
โอ้โหถ้าย้อนกลับไปก็ประมาณ 17-18 ปีเริ่มจาก gymkhana ครับแข่งมานานเลยเหมือนกัน
เล่น gymkhana มาก่อน
gymkhana มาก่อนใช่ครับแล้วก็มา circuit นะครับก็แข่งรายการ endurance นะครับแล้วก็มาแข่งโตต้า One Make Race ในรุ่น Vios One Make Race
โอ้ก็ถือว่าประสบการณ์ไม่ใช่หน้าใหม่ ถือว่ามีประสบการณ์พอตัวเพราะว่าตะกี้พี่ออสก็บอกว่าเคยเจอพี่
ออสวิดให้
ตอนแข่งด้วย
ใช่ครับก็เคยแข่งกับพี่ออสสมัยก่อนเลยใช่ครับก็เคย
ตอนพี่ออสเริ่มต้นบอกเคยเจอพี่
ใช่ครับก็
ตามพี่ไม่ทันด้วย
แต่ก่อนเราแข่งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกว่าแต่ก่อนเราเปรี้ยวอยู่
เปรี้ยวซ่าอยู่ใช่
นะครับแล้ววันนี้เป็นไงบ้างพี่มาซ้อมที่สนามนี้สนามนี้เป็นไงบ้าง
จริงๆวันนี้ไม่ได้กลับมาซ้อมหรอกก็คือกลับมาพบปะเพื่อนๆนะแต่ก็แบบโอเคขอลองหน่อยอยากลองเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้ซ้อมเลยนะครับก็ถ้า One Make Race อ่ะก็ต้องมาสนามนี้อยู่แล้วมันมีสนุกมีโค้งแคบโค้งกว้างจะได้ฝึกการควบคุมรถ
สนุก คือ street circuit อะเรื่องของโค้งแบบนี้สำคัญเลยใช่ไหมพี่
สำคัญครับมันจะเห็นได้เลยว่าการ weight transfer รถการให้รถออกอาการการอะไรอย่างเงี้ยมันจะแก้ได้ง่ายกว่าความเร็วที่สูงขึ้นใช่ครับ
จริงๆพอเริ่มเติมความเร็วเนี่ยผมก็จะเริ่มเอามาอยู่ตัวผมเองนะ
ใช่ครับมันจะเริ่มสนุกไงครับพอเราเริ่มค่อยๆขับแล้วสนุกขับได้ก็จะเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆจุดที่มันจุดสูงสุดที่มันเกิน limit รถก็มันถือว่ามันมี safety area ประมาณนึง
เพราะเราหลุดได้
ใช่
ก็เหมือนที่ผมหลุดมันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ครับ
วันนี้พี่หมุนบ้างปะ
วันนี้ยังไม่หมุนเลยครับเพราะไม่ใช่รถเราครับไม่ใช่อะไรนะครับวันนี้คือที่รถเขาขับครับวันนี้ก็เลยแค่แบบมาจอยแล้วมาลองมีโอกาสได้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่ให้ลองขับรถด้วยนั่นเอง
อย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วรายการนี้นอกเหนือจากที่เราได้มาสนุกได้มา challenge กับตัวเองเราได้เพื่อนๆที่เขาก็อยู่ในวงการนี้มานานแล้วอาจจะเจอกันตามงานต่างๆแต่เพิ่งจะมาสนิทกันก็ตอนที่มาแข่งเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับก็ได้ connection เพิ่มเติมเวลาอยู่ที่เท่าไหร่สนามนี้
1 นาที 46.1
ก็1นาที46อีก1คนนะครับเราน่าห่วงสุดเลยตอนนี้นะครับนี่เห็นพี่เขาใส่เสื้อป่ะเสื้อมันเสื้อของเบรก Nexzter
ใช่ครับ
รถเราก็ใช้ Nexzter
ใช่ครับ
จริงๆในเรื่องของเบรกอ่ะผมเพิ่งรู้เลยนะว่าจริงๆมันต้องใช้เบรกค่อนข้างหนัก
ใช่ครับ
เพราะว่าตัวผมเองอะเวลาเราขับรถปกติเราก็จะเบรกแบบไม่ให้คนอื่นหัวทิ่ม แต่ในสนามเนี่ยเราต้องเปลี่ยนการขับขี่จากที่เบรกเบาๆเป็นปั
คนปกติทั่วไปเวลาเบรกครับจะค่อยๆนวดเบรก
ใช่
เพราะฉะนั้นระยะเบรกมันจะเพิ่มขึ้นครับที่คนไม่กล้าเบรกแรงเพราะกลัวรถแข่งมันคือการกระทืบเบรกเลย เบรกใช้ performance เบรกให้มากที่สุดเท่าที่
ครับทีนี้พอเบรกก็ต้องทำงานหนักจานเบรกก็ต้องทำงานหนักทีนี้พอเรากระทืบเบรกแรงๆพี่มันไม่ล็อกหรือว่ามันไม่สไลด์หรือมันไม่
จริงๆใน Revo มันมี ABS ครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ล็อกครับสามารถเบรกแล้วเลี้ยวไปได้ด้วย
ระยะเบรกสั้นลงเราจะสามารถออกจากโค้งได้เร็วขึ้นเราก็จะสามารถทำความเร็วได้มากกว่า
ถูกต้องครับ
จริงๆเมื่อก่อนอ่ะเราคิดว่าการที่เราเบรกหนักเบรกเยอะเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะช้าผมเข้าใจอย่างนั้นผมก็เลยพยายามไม่เบรกเบรกนิดเดียวแล้วรีบออกเลยเสร็จปุ๊บออกไม่ได้ ล้นใช่ไหม
ล้นใช่
ถ้าเราเบรกน้อยมันจะล้น
มันจะล้นเพราะว่าความเร็วในโค้งสูงเกินไป
ครับถ้าเกิดเราไม่หลุดออกไปนอกสนามเราก็ต้องค่อยๆออกก็เท่ากับความเร็วเราก็จะไม่ได้ละ
ก็จะเสีย section นั้นไปแล้ว
ก็ต้องเลือกนะอย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วมันจะต้องมีสมาธิมีสติอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ
เบรกเกินก็ไม่ได้
ใช่
เบรกเบาไปก็ไม่ได้ต้องจำให้ได้หมดเลยเกียร์อะไรเบรกตรงไหนจุดออกยังไง
ใช่ จุดเบรกเบรกยังไงจริงๆรถแข่งครับมันสำคัญคือวัดกันที่เบรกเลย
โอเคก็ขอบคุณพี่นันมาก
ขอบคุณครับ
ใครจะติดตามพี่นันสามารถติดตามที่ไหนพี่
ได้ก็เป็นนันซ่าเรซซิ่งครับในเพจนะครับหรือ Facebook นัทนันนันซ่าคารุโคตครับแล้วก็ IG นันซ่าครับ
มีครบทุกช่องทาง
นะครับ
จริงๆพี่ก็เป็น instructor ด้วย
ใช่ครับ
นะครับของ
BMW
นะครับโอเคก็ฝากติดตามพี่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวติดตามเราในการแข่งขันได้ทุกสนามเหมือนกัน
ได้ครับ
นะครับโอเคขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ก็หมดไปกับอีกหนึ่งวันครับกับการมาซ้อมของเรานะก็วันนี้ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับแต่จะพยายามไปทำให้ดีขึ้นอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีซิมแล้วเรากะว่าเราจะกลับไปค่อยๆซ้อมซิมแล้วก็เอามาซ้อมในสนามอีกทีนึงแต่สนามภูเก็ตผมเสียดายมากๆเลยผมไม่ได้ไปแข่งเพราะว่าติดภารกิจนะครับยังไงเพื่อนๆเนี่ยก็ฝากติดตามได้ภารกิจของผมเนี่ยคือเดี๋ยวผมจะไปเวียดนามไป test ยาง BFKO3 นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการแข่งขันนะครับเราจะต้องพัฒนาให้ดีกว่านี้อีกแน่นอนนะครับไม่ได้ดีใจมากนะที่แบบเรายังวิ่งช้าอยู่ถึงจะวิ่งจบการแข่งขันจบสวยก็ยังไม่ดีใจจนกว่าเราจะสามารถเกาะกลุ่มกับพี่ๆเขาได้นะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่ามาทำการแข่งขันแบบนี้เนี่ยเราได้มิตรภาพได้เพื่อนที่เยอะมากๆคือถ้าเราไม่เก่งเนี่ยพวกพี่ทุกคนพยายามที่แบบจะขุนเราอยากให้เราเก่งๆเท่าๆกันจะได้แบบไปเกาะกลุ่มกันแล้วก็เล่นได้แบบสนุกๆเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากที่จะแข่งขันแบบนี้นะครับยังไงก็ให้ฝากติดตามด้วยแล้วกันก็เป็นกีฬาที่สนุกแล้วก็ท้าทายมากๆนะครับแล้วก็เป็นกีฬาที่เริ่มต้นเนี่ยจริงๆก็สามารถเริ่มต้นได้ไม่ยากนะครับก็สามารถติดตามได้นะโอเคสำหรับคลิปนี้พอดีเขาเลิกกันหมดแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ